สวยมากว้าวว้าวนีสเตจดหรอนึกว oh e oh e oh ่าเอ็มวีด่าไปเยอะไงเพลงแรกอะ 착게 이렇게 인사를 드리게 되었습니다. 처음 1, 2아이이가 건강을 완벽하게 회복을 한 모습을 보이 있고 오늘부터 아이이가 무대에 나앨범 들어가는 지금 하고 있는 중입니다. 정말 믿 이렇게 인사를 드리게 되었습 왜 앨범에는 7 명의 다시 녹음한 아이언이가 참여하게 된 버전으로 이번부터는 이7 일곱 명의 완벽한 팬미팅 활동을 기대해도 좋을 것 같습니다. 미 패는 또할 거예요. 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 미 패는 또할거예 네 어, 0명 대회에 던 프로듀서들이 지금은 한4 5 6도 이전에 비해서 훨씬 더 <웃음> 속도가 <웃음> 빠르게 진행될 것이라는 것은 약속을 드리고요 5월 1날미니앨범하고 <laughs> <laughs> 올해 안에 저희 목표라면 미니앨범 이후에 아일 <laughs> <laughs> 정도의 데뷔 무대 정규앨범을 내는 거죠. 네. 저의 목표오 마이 갓 น่่ละะคสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรปี่จยไปในเดือนกุมภาพนธนีไปมาแล้วค่ะอี่ผ่าน่าทุกคนค่ะคืออายอนกลับมาอายเราจะได้เจออายอนในวันที่1เมษายนเห็นไหม เหนือสิ่งอื่นใดคือดีใจอ่ะที่น้องแบบหายป่วยอ่ะใดๆนะเอาสุขภาพก่อนเลย Congratulation i M so happy MV นี่นะ MV สองเพลงแรกของ Baby Monster จะไม่มีอายอนแต่ว่าในอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยวันที่1เมษายนเนี่ยเขาจะอัดใหม่เขาจะอัดใหม่ทั้งทั้งสองเพลงใช่เป็นเวอร์ชันที่มีอายอนแล้วทั้งหมด Oh my god ก็ทั้ง Battle Up แล้วก็ stuck in the middle จะมีอายอนนะไวจีลด สวยเปล่าหน้าคล้ายกูมากโโอ้หกูไหนนะกูไหนครับสวยมากติดอยู่ตรงกลาง

I จริงตอนน้ตายเลยโอ้ยเจ้าหญิงอนะ่ะเจ้าหญิงไวจีมึงสวยมากโอ้ oh. <Baby Monster. S 1> นี่ละ <Baby Monster. S 1> นี่ละนี่ละท่านี้ก็ได้กลับมาเยือน,นไม่ทำอย่างนี้แต่แรกละเออเบบี้มอนสเตอร์มันก็เป็นแบบนี้ได้ ยา uh, yeah. ในอันนัลส์อันแรกก็บอกว่าเป็นเพลงที่ใหม่มากจนผมไม่รู้ว่าผมเคยปล่อยเพลงแบบนี้ออกไปหรือเปล่ามันใหม่สําหรับ YG นะปล่อยหน่อยปล่อยแบบนี้แหละทำแบบนี้เลยเอาแบบนี้เอาแบบนี้แบบชุดเพลงดนตรีหน้าผม CG กราฟิกชอบหมดเลยอะ่ะโลลาสวยมากทอนทีอาสะเดินมาน่ะ อันที่กูจึ้งสุดคืออัน,นเดินขึ้นบันไดแก้วและอีกอันหนึ่งคือที่นั่งริมสระน้ำที่เป็นดงด<า>อกไม้อแ,<ผ>แล้วก็มีต้นสนสีม่วองอัยอย่าอย่านึกว่าจะมียูนีคอนเดินออกมาแล้วอ่ะสวยถ้าปล่อยบบเพลงนี้มา <นะ S 1> เป็นเพลงเดบิวต์ยังไม่โกรธเลยนะไม่โกรธไม่โกรธเลยต่อให้เป็นเพลงชาก็ตามอ่ะเมื่อกี้เซ็นอนุมัติหัวใจ เซ็หนมันาใจเลยเธอชอบไม่มีข้อติชอบหมดเลยจริงเป็นรสชาติใหม่ๆละกันของ YG มีความแบบว่าออกออกนอกเซฟโซนตัวเองเออนิดนึงเออข้าใจปะในในฐานะของวงที่เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะเ,ออเป็นเบบี้มอนสเตอร์ที่มีกีตเตอร์แล้วก็มีประกายว,วิบวับ อทุกคนเราเพิ่งกลับมาจากงานวันดีออริจินอลเขาเพิ่งปล่อยออกมาเลยวันนี้นะคะเป็น Stuck in the Middle เป็น Special s t a g e เราก็จะได้มาแบบดูไปค่ะไปพร้อมกันลูกๆเหรอว้าวนี่สเตทดอรอนึกว่าเอ็มวีด่าไปเยอะไงเพลงแรกอ่ะเพลงนี้มาเต็มสวยมากเลยเฮ้ยทำไมมีสีะไม่ซ้อม เห็นหกพูดตลอดเวลาเลย n ด็กไทยสองคนคือเสียงของวงจริงๆ Air, bring me Bring me back <laughs> <laughs> You leave my feet off of <laughs> the ground <laughs> Keep me spinning I don't ever สองคนไปเก็บไว้ก่อน มมตัวต้องเล็กแค่ไหนใส่ชุดคนข,นขนุนเรายัางดูเล็กอ่ะโอ้น้องววกน้องโอก นึกว่าแบบศัตรูเล็กๆศัตรูใหญ่นะ เจ้าหญิงมากแพ้เฮ้ยอะไรตกลงมา มาสวยมากสวยมากน้ำพามีจริงอะ่ะโ,โอ้สวยจริงเพลงนี้แล้วเตจังสวยเลยอะ่ะเหมือนเราช่วงนี้อากาศมันหนาวอะนะ่ะเนาะแบบว่าเพลงมันก็แบบเย็นๆนูนเนาะเนานะนนะนอยู่ประเทศไหนเนี่ยที่นี่ก็ตอนนีทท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 ้ที่เกาหลีอากาศหนาวเพลงที่ปล่อยมาช่วงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ให้ความอบ,อ,บอุ่นซะเยอะดีอ่ะเหมือนแสงตะวันในยามเช้าเหมือนดวงอาทิตย์ตกในยามเย็นเหมือนสายลมใรูปแบบไม้พลีประเทศจะหนาว ฉันได้ยินคนพูดกันใน MRT ว่าอย่าใช้คำว่าหนาวให้ใช้คำว่าอุณหภูมิลดลงนิดนึงแล้วเขาคุยในขณะที่เช็ดเหงื่อ <c oughs> ให้ใช้คำว่าลดอุณหภูมินิดนึงแล้วลูกเราดูเป็นสัญลักษณ์ของ Baby Monster บบเ,เลยเนาะหมวกสวยอะ่ะ 搬哪？

มีย่างคำเดิมว่าชอบเบบี้มอนสเตอร์ครั้งที่แล้วที่เราคอมเมนต์ไปมันคือ MV นะหเมษายนก็มารอฟังเพลงเบบี้มอนสเตอร์ที่มีไอออนใช่เพราะว่าเขาเขาน่าจะอัดเสร็จแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเขาอัดกันแล้วอ่ะอืมรอติดตามกันเนาะรอรอติดตามกันไม่รู้ว่าหนึ่งกรกก็เดเอ้ยหนึ่งเมษายนเนี่ยจะมี MV อะไรออกมาอีกหรือเปล่าต้องมีต้องมีชร์มีอะไทำไม ยังไงคุณอยางก็ต้องทําอะไรคุณอยางแล้วเป็นคุณอยางแล้วเพราะว่าโอเคเลยโอเคนิดหนึ่งนะคุณอยางแล้วเออแต่ว่าแบบเพลงเปิดตัวอายอนเนาะเขาใส่ฟิวปามันควรจะมีไหมมีเอ็มบีเจ็ดคนปีเปิดครัวมันน่าจะเป็นการแบบว่ารีเดบิวอีกรอบหนึ่งมาในฐานะเจ็ดคนอะไรเงี้ยในมุมในมุมเราเนาะว่าเขาอาจจะถ่ายเอ็มบี มันอัปใหม่ป่ะครบเจ็ดคนไม่แน่เลยหรอไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เพราะมันเป็นเพลงเนบิวไม่แน่ไม่แน่ก็ไม่แน่แรงมากแรงมากก็ไม the <oh> <regret> ่แน่ก็ลองดูฟิลลิ่งอะไรปะฟิลลิ่งเพลงของโฟอีฟที่เพลงอะไรนะที่มันดังๆอ่ะนั่นแหละเพลงชื่อเพลงวัดปลาตอนแรกมันมีสามคนเขาก็ทำเวอร์ชันเจ็ดพอเพลงมันดังแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ก็ไม่แฝากติดตามทั้งเบี้มอนเตอร์ล้วก็ฝากให้กำลังใจหนังนะลงด้วยด้วยยังาำไคะกดซุปเปอร์แตงอีกแล้วค่ะแล้วก็ฝากติดตามนัะนะเราในทุกช่องทาง Facebook, Twitter, IG แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดส็ดีสำหรับวันนี้5คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ